อ่า taser ครับ
ไปลอยนะลูก
รางวัลสุดท้ายนะครับบอร์ด ที สองสามแปดอันนี้ของจากไฮนะครับ จากเพจอ่าอันเชนขอบคุณมากเลยนะครับอันนี้บอร์ด
อัดคลิปอยู่
อันเลยนะ
อัดคลิปอยู่
รางวัลสุดท้ายยิงเกินลูกอะไรพวกนี้ครับยิงต่อเนื่องโดนแน่ๆภารกิจของพวกคุณ ไม่มีอะไรมาก สตาร์ทเอา barricade สีเหลืองดำไหมทุกนะ
เนี่ยไม่ได้ใช้รูปจะใช้รูป
ภารกิจของพวกคุณนะครับ
มืดมากเลย
อันนี้คือพื้นที่ อันนี้คือพื้นที่ของคุณที่คุณจะต้องดูแล คุณจะทำการค้นคว้า คุณจะวางแผนอะไรกันสักอย่างในนี้ โดยมีพื้นที่ทั้งหมดคือชั้นหนึ่งและชั้นสอง เฉลี่ยแบ่งคนทำหน้าที่กันเอง ใครจะคุมโซนไหนอะไรก็ตาม barricade สีขาวแดงให้งด อย่าไปยุ่ง เพราะว่ามันพื้นมันแตก มันจะทะลุลงไปข้างล่าง ผมกลัวเรื่องนี้ แบเส้น barricade ขาวแดงอย่าไปยุ่งมันนะครับ ภารกิจง่ายๆควบคุมพื้นที่ไว้ เราจะโดนปราบปราม พวกคุณจะโดนปราบปรามโดยเจ้าหน้าที่ เขาจะมาทางไหนหรืออะไรไง อันนี้คุณไปหาข้อมูลกันเอง ใช้ยุทธวิธีที่คุณมีป้องกันตัวคุณเอง คุณจะมี barricade สีเหลืองดำ barricade นี้ใครจะถือก็แล้วแต่คุณ คนนั้นจะมีสิทธิ์กั้นเขตบริเวณทำจุด reset จุดนั้นคือจุด reset คุณ ถ้าคุณ tourniquet ใช้หมดมา reset ตรงนั้น ลูกหมดมาเติมตรงนั้น ถ้าฝ่ายเจ้าหน้าที่เข้ามาดึง barricade คุณออก แสดงว่าจุด reset หาย เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ถือ barricade สีเหลืองดำจะต้องเป็นคนที่มีชีวิตเท่านั้นนะครับ ถ้าเขาบาดเจ็บหรืออะไรโยนให้คนอื่นซะ เวียนไปอย่าให้ barricade หายหรือหมด ถ้าหมดปุ๊บไม่มีพื้นที่ reset จบนะออกเลย ง่ายๆนะครับ กันพื้นที่ไว้ พื้นที่ง่ายๆ เดี๋ยวภารกิจหลักๆเป็นของเจ้าหน้าที่ โอเคเชิญครับ เชิญคุณวางแผนรบกวน
อันนี้ห้าม อันนี้ห้ามเข้าเลย ไม่ได้
อืม
ตรงนี้ได้
ระวังกระจกเยอะ
ตรงนี้ก็โล่งไป
เอาไงเนี่ยเราเอาใกล้ๆนี่ไหม ปลอดภัยปลอดภัย เนี่ยเนี่ย สว่างสว่างเนาะ เอาสว่าง
อายุมือเขาได้เปรียบอยู่แล้วนะ
เออ
แต่ว่าทหารที่มาจากหลอกหลอกอีกทาง
เดี๋ยวเราจะเอามืดเลย
แต่ว่าทำมือเขาได้เปรียบ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะกระสันหาสปอตเลย ไปย่างหาบ่ เราเราต้องสำรวจอะ
โซเยอร์ทีมตัวประกัน โซเยอร์ทีมหลงว่ะ
นั่น มีตะปูเยอะแยะเลย ระวังตะปูก็ได้ได้เยอะ
เดินได้ใช่ไหม
นี่หว่า
เฮ้ย
ระเบิดเราอยู่โรงหนังอ่ะมันจะมีทางออกจากโรงหนังอีกทางนึงด้านล่าง
ไปไหม
ระเบิดเป็นแบบไหนไม่เห็นระเบิด คิดถูกแล้วที่เอาไฟฉายคาบมา
ได้ไหมพี่ได้ไหม มากแต่ระวังนะพี่ มันแดงนะ
ใช่แต่
อ๋อ ก็คือที่วนจากข้างหน้ามาเมื่อกี้
มีเส้นแดงอยู่
อืม
ก็คือเราได้แค่ตรงเนี้ยเพราะเลยเส้นแดงไม่ได้
ใช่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 
ยิงตัดเส้นแดงได้ไหม ครับ
ได้หมดเลยใช่ไหมน่ะ ทิ้งเลยเออ
โอเคได้เปรียบแล้ว
ระวังพี่ระวัง
เขาโดนแล้วเขาโดนแล้ว
ระวังระวัง
reload แป๊บนึง
พี่เสือดูฝั่งนู้นด้วยไปก็ได้ เดี๋ยวผมมากับพี่จักร พี่จักรผมไปลงหลังนะ ได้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  โดนครับโดน โดนครับโดน เขาเดินถึงตรงนี้แล้ว
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้คนนั่ง
ตรงนี้ก็มีนะ จัดไปครับพี่ มานี่มานะ โดนครับโดน หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดชีวิตแล้วครับ หมดแล้วครับผมหมดแล้วครับ โจรโจรหมดชีวิตแล้ว โจรหมดแล้ว ขอหาทูเนเก้แป๊บนะครับ ทูเนเก้ผมหาย อันไหนครับ อ๋อนี่นี่อยู่ที่ขามันมันหล่นลงมา ใช่ใช่มันต้องถ้าตายครบสองมันต้องพันที่ขาครับ
ก็พอไม่ต้องดันเข้าไปเพราะว่าจะเสียเปรียบเพราะถ้าเกิดเข้ามาลึกอ่ะเขาจะกระหน่ำยิงทั้งสองฝั่งเลยก็คืออยู่แค่หน้าทางเข้า แล้วก็เดี๋ยวทางนี้จะมีผมมาไประลอกแรกจากข้างหลังแล้วเดี๋ยวทีนี้จะไปอีกระลอกนึงจะอัดเข้าข้างหลังแล้วก็กูเข้าไปแล้วถ้าเกิดตีแตกเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะส่งสัญญาณว่าให้บุกเข้ามาได้ ประมาณนี้ครับ
พี่พี่เต้ยพี่เต้ยจะส่งสัญญาณแจ้งแจ้งไปทางใคร
เดี๋ยวผมน่าจะตะโกนบอกครับถ้าเกิดถ้าเกิดผมบุกไปถึงครึ่งนึงแล้วเนี่ยมันน่าจะเห็นกันผมผมผมน่าจะแจ้งให้ได้
ฝั่งผมนะครับที่คุยกับทีมผมไว้อะคือผมจะเข้าข้างหลังใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวจะเคลียร์ชั้นล่างให้จากข้างหลังไป
เดี๋ยวต้องต้องส่งรหัสไหมเหมือนที่พี่แอ๋บอก
เออมันมันไม่รู้ว่าพวกไหนแล้วอ่ะ
ใช่ถ้าพี่เต้ยจะให้เราบุกให้พี่เต้ยเรียกเรียกเราว่าอะไรก็ได้ที่เรารู้
เออเรียกก็ได้ถ้าเราก็ตอบ
ฟูลี่เลยดีกว่า
อ่าได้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 
โอเค ถ้าเกิดมีตะโกนคำว่า
เรามีเลขกันอยู่แล้ว
ก็คือแสดงว่าพวกผมบุกมาถึงในจุดที่ฟูลี่เดินเข้ามาได้แล้ว
โอเคได้
ไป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 
ไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่ง
โอ้นู่นนู่นนู่นมาจากตรงนู้น
อยู่มุมนู้นนะพี่เห็นแล้ว
ยิงมาจากสิบเอ็ดนาฬิกาด้านใน
สิบเอ็ดนาฬิกาใช่ไหม ยัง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 ไปไม่ได้ พี่จักรยิงกดให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้านู่นนะ
ไปไปไป
เอามาเอามาไปนะ ไป ไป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 
เฉียวหัวเลย ระวังนะ
ระวังซ้ายระวังซ้ายระวังซ้าย
มีไหม
มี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 
ไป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 เข้าไป
ดันดันดันไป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 
เดี๋ยวผมวิ่งไปซ้ายนะพี่ พี่ยิง cover ผม
เข้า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 ไป เออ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 ทำบังเกอร์ทำบังเกอร์ทำบังเกอร์โอเคโอเค
ออกไม่ได้นะ
อ่าอยู่ข้างๆออกเลย
ไม่ยิงโดน
ไอ้เก้กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ได้ไหมม่อน
ยังยังพี่ยัง
แต่มันมีหลายจุดนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่เข้ามาสูงแล้วนะ
อ่าฝั่งเราแล้วเข้าฝั่งเราเขาก็อยู่ฝั่งเรา
ถ้าเราเข้าไปเรื่อยๆข้างหลังมันก็
กระจกนะระวังนะ
ข้างหลังมันก็จะค่อยๆดัน โอเคโอเคเข้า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 
อ่า เห็นมุมนี้ไหม
ยัง โอ้ เอายากว่ะ
เราเราแค่ยันได้เฉย
อ่ะอยู่เขาอ่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับไปข้างหลังนะ
มีมีเปิดไฟล่ออยู่
เออเจออยู่เจออยู่พี่ เห็นอยู่นั่นน่ะ
เห็นเห็นม่อน
เออ
เห็นว่าเขานั่งอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่
เห็นป่ะ
เห็นเห็น
เห็นนั่งอยู่ป่ะ
เห็นเห็นยังอยู่ยังอยู่
เห็นยังอยู่ป่ะ
ยังอยู่
ไปแล้วนี่ผมเข้าไปแล้ว
ฟังนะเขายิงโล่เป็นหลัก
ฮะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตรงเสาน่าจะเคลียร์แล้ว
แป๊บนึงนะ
แป๊บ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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อม
มาเลยแบบนี้แค่วันยังได้
ลูกไม่พอเฮ้ย เอายัง
ไปไป ไปเลย โอ้โห สายในห้องมีสายในห้องมี
สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท ไปจับกล้องด้วยนะ อยู่ไหนอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เข้ามาเข้ามาเข้านี่ไหม เดี๋ยวผมข้ามไปนี่ก่อนนะ
ได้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 โอ้ยังยังยังไม่เคลียร์เลยไม่เคลียร์ โดนโดนโดน โดนโดนไม่เคลียร์ครับไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์เลยพี่แอ๋ไม่เคลียร์เลย
เฮ้ยเข้าโก้
เยี่ยม
มอนมอนเดี๋ยวพี่แบบนี้ก่อนนะมอน
ครับพี่
ใครยิงพิต้าทำดีมาก
ดอทยังไม่ปรับ ขออนุญาตปรับดอท
ครับขวาที่สีปืนครับ
หยุดยิงหยุดยิง หยุดยิง หยุดยิงครับหยุดยิงหยุดยิง
คนหน้าหยุดยิงให้เราขยับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สาม
ฮะฮะ มีคนตกหลุมว่างั้น
เบรกเบรก
เบรกเบรกเบรก
stop stop เบรก
อย่ายิงครับอย่ายิงเบรกเบรก
ทหารตกหลุม
โอ้โห
ข้างหน้าขึ้นไม่ได้มีมีระเบิดอะเคลียร์ได้ป่ะ
เขาพาทางหน่อย
เฮ้ยมันเลื่อน
ตู้เย็น
พี่พี่พี่เอาเอาเอาตู้เย็น
ตู้เย็น
เดี๋ยวเราจะเอาตู้เย็นไป
เอาตู้เย็นเป็นบังเกอร์
ระวังนะคมนะคมนะ
โอ้คมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่นี่นี่
เดี๋ยวตู้เย็นมันเป็นบังเกอร์แป๊บนึง
ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาใครมีถุงมือหนาๆ
อ่ะผมผมมีผมมีอ่ะ
ระวังระวัง อ่าเดี๋ยวปล่อยผมเลย
ระวังครับระวังครับ
ระวังครับระวังระวังระวัง
เชี่ยเลย
หมดจัด สไลด์เลยสไลด์เลยถีบเลย
โทษนะครับ
เอาเลยครับ
โอ้โหกลัวมันโดนพี่วะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ใช่ใช่ใช่
ระวังนะมันเยอะนะมันเยอะนะ
โอ้
อ๋อนั่นโล่เราอยู่นู่นนี่หว่า
เนี่ยเนี่ยโล่อยู่นู่นแล้ว
ดูมันดีดูมันดี โอเคค่อยๆสร้างไปค่อยๆสร้างไป
เอาเว้ยเอาเว้ย
เนี่ยถ้าเราไปฝั่งนู้นได้มันก็จะดี
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว cover ให้หน่อยนะ
ได้ครับ
ได้ได้ได้พี่พี่ย่อก่อนได้ไหมพี่ย่อก่อนได้ไหม
เดี๋ยวได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องตรงนั้น
เดี๋ยวผมวิ่งไปให้ก่อน
ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นใครเคยไปมั้ง
เคยไปเคยไปมันจะมีห้อง
มันมีว่างไหมมันมีช่องว่างไหม
มันมีมันมีพี่มันมีเนี่ยพี่เดินเข้าไปตรงนั้นก่อนอะ
โอเคโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมายืน cover ตรงนี้คนหนึ่งนะ
ต้องอยู่ตรงนี้ผมต้อง cover พี่
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวผมวิ่งไปกับพี่แอ๋
เอานะ
เอานะครับ
อ่าไปไป สามคนนะสามคนนะ
สัญลักษณ์สิบสองนาฬิกามันอยู่อยู่หน้าประตูสิบสองนาฬิกาห้องมืด
ผมเจอข้างบนด้วยนะ ข้างบนแบบอย่างเงี้ยเลย
แต่เราไม่เห็นคนไงเราเห็นตำแหน่ง
อ่า
เราเห็นแค่ไฟฉายอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะมันมีทุกนิก
ใช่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 ตรงที่ผมยิงไปน่ะ
ผมเห็นหัวโปกขึ้นลงเห็นนะ
อ่าอ่า